คณะคุณครูทั้งสามท่านนะคะ จะจำชื่อไม่ได้นะมี
กล่าวซะแล้ว
พี่เปลี่ยนแล้วก็ หยัดแล้วก็ คณะครูอาสานะคะจากคณะครูศาสตร์นะคะมาทำการสอนภาษาไทยภาคฤดูร้อนของวัดธรรมารามนะคะก็รู้สึกขอบคุณที่คุณครูเนี่ยนะคะมีน้ำใจนะคะสำหรับเด็กที่เกิดในสหรัฐอเมริกาแห่งนี้นะคะเด็กเราได้มีโอกาสได้เรียนศึกษา ก็ขอขอบคุณคุณครูและถ้าคุณครูเดินทางกลับนะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะถ้าอยากจะกลับมาเที่ยวชิคาโกอีกนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
เล็กๆช่วยย้ายไมค์หน่อยขวางหน้า
นี่มีถุงเดียวก็ต้องแยกกัน
นี้ก็จะมี รางวัลนะคะที่ระลึก ให้กับ คุณครูทุกท่านนะคะจากคุณอเนกนะคะ
ผมอายุเล็กน้อยอยู่
จากคุณหลีนะคะ
อายุมากขึ้นไปจาก
ใครรู้อายุมาก แล้วก็คุณไพโรจน์นะคะ มือให้กับ ให้กล่าวนะคะอะไรสักหน่อยนะคะให้กับพวกเรานะคะ ที่อายุมากที่สุด พี่เปลี่ยน พูดกับมาโบก็เป็นพี่เปลี่ยน ก็เลยจำเลยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆมิตรภาพ ขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ เตรียมใจไว้ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน จริงๆแล้วก็คือ ทั้งชีวิตนี้ก็ไม่เคยร้องเพลงเพราะตัวเองเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรมาตลอด ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าหากร้องเพลงแล้วคนที่อยู่ข้างล่างจะไม่ได้ร้อง เพราะเป็นประเภทที่ถ้าตกลงไปในบ่อแล้วเอาไมโครโฟนหย่อนลงไปก็จะตามขึ้นมา เพราะเป็นคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเราเป็นคนบ้าใหม่ ก็เลยไม่ชอบร้องเพลง <laughs> นะคะ วันนี้เราให้ทั้งวันมาแล้วตั้งแต่ผู้ครองไปเยี่ยม อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆ มีเงิน10 ล้านก็ไม่สามารถซื้อมิตรภาพครั้งนี้ได้ค่ะ อบอุ่นตั้งแต่วันแรก มีความรู้สึกว่า อเมริกาไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เหมือนกลับมาที่บ้าน มาเจอกับย่า เพราะทุกคนน่ารักมาก จริงๆแล้วอยากกลับบ้านเพราะมีครอบครัวที่นั่น แต่ ตอนที่อาไพโรจน์บอกตั้งแต่เมื่อวานว่าจะมาเลี้ยงวันนี้ก็ยังคิดว่าที่อาไพโรจน์ให้มาตลอด เหมือนกับครูทำงานยังไม่คุ้มค่า เราไม่ได้ให้อะไรมากมายแต่สิ่งที่ได้รับมันมหาศาลมาก ทุกครั้งที่พี่เอื้อยไปรับ พาไปที่นั่นที่นี่ นึกอยู่เสมอว่าพี่เอื้อยมีครอบครัว พี่เอื้อยไม่เหนื่อยบ้างหรือไงก็เคยถาม แล้วมาวันนี้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ที่ดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันมีเงิน10 ล้าน100 ล้านดิฉันไม่สามารถซื้อมิตรภาพครั้งนี้ได้ ขอบพระคุณจริงๆจากหัวใจครูไทยทุกคน ที่ได้มาที่หน้าที่ตรงนี้รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนคนไทยทั้งประเทศ ที่คนไทยที่ชิคาโกได้ให้อะไรมากมายเหลือเกินดิฉันเคยเขียนกลอนเอาไว้ที่พี่เอื้อยให้เขียน มันเขียนได้อย่างรวดเร็วมากเพราะกลั่นจากความรู้สึกที่แท้จริง เป็นคนที่มีอารมณ์ที่อ่อนไหวรู้สึกยังไงพูดอย่างนั้น โกรธง่ายรักง่าย แต่ดิฉันจะ จดจำมิตรภาพครั้งนี้อย่างไม่รู้ลืมขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ <laughs> ก็คือพี่เปียนี้พูดไปหมดแล้ว คือ ตัวเองนี้นะคะก็ต้องขอบอกว่าคนคำนวณไม่เท่าฟ้าลิขิตนะคะ ตัวเองมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าคนเราที่ได้มาพบกันมาเจอกันนะคะถึงแม้ว่าชั่วระยะเวลาสั้นๆแสดงว่าเราเคยทำบุญร่วมกันนะคะ ดีใจและเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะที่มีโอกาสได้มาร่วมทำงานที่นี่นะคะได้พบปะท่านที่นี่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็จะจดจำนะคะไม่มีวันลืม สารภาพเลยว่ามาครั้งแรกอยากกลับบ้าน เพราะว่าเป็นไข้2 สัปดาห์นะคะ พอสุดท้ายก็ดีใจว่าเราถึงเวลาจะกลับแล้ว แต่พอกลับจริงๆ กลับไปมองโรงเรียนเราจะกลับจริงๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีโอกาส มันไม่รู้ว่าจะมีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะคะตัวเองอยู่ที่โรงเรียนสอนเกือบ 20 ปีที่ประเทศไทย ไม่เคยย้ายโรงเรียนนะคะ เคยไปถามความรู้สึกคนที่จะย้ายว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าอาวรณ์คราวนี้ตัวเองนะคะไม่ได้ย้ายนะคะแต่มาทำหน้าที่ที่นี่ช่วงระยะเวลาสั้นๆพอจะไปจริงเข้าใจความรู้สึกของคนที่จะไปแล้วค่ะขอบพระคุณท่านทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
รู้สึก ดีใจมากที่ว่า มี <laughs> ตัวเอง มีโอกาสเลือก ทางเดินในชีวิตตัวเอง เพราะว่าก่อนมาที่นี่เข้าโครงการก็คือ ได้รู้ว่าได้มาที่นี่แต่ว่า คือรู้ว่าได้มาเป็นครูอาสานะคะแต่ไม่รู้ว่าได้มาที่นี่ตอนนั้นปฏิเสธทางโครงการไปเพราะว่าตัวเองมีภาระงานที่จะต้องดูแลแล้วก็ไม่สามารถไม่รู้ตอนนั้นมองไม่ออกว่าจะมีใครมาทำแทนเราได้เพราะเราไม่เคยทิ้งงานที่เราทำอยู่เลยแต่ว่า พอหนูปฏิเสธไปที่บ้านครอบครัวก็บอกว่า ทำไมอ่ะทำไมไม่มาแล้วจริงๆใจจริงๆคืออยากมาหรือเปล่า เราก็ถามมาคือเราอยากมาแต่เรากดความรู้สึกนั้นไว้เพราะว่าเราห่วงทุกอย่างข้างหลัง แต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งคือว่าคนที่รักเราที่สุดคุณพ่อคุณแม่พี่ๆซึ่งตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแล้วเขาดูแลงานให้หนูทั้งที่เขาเองก็มีภาระงานอยู่แล้วคุณแม่ซึ่งหนูกับคุณแม่ไม่เคยห่างกันเลยหนูอยู่กับเขามาตลอด แต่เขาเสียสละมาก เขาบอกว่ามาเถอะโบมันเป็นโอกาสของโบแม่อยู่คนเดียวได้ ตอนนี้พี่สาวหนูไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นคุณแม่ก็อยู่คนเดียว คือจะถามว่าเป็นห่วงคุณแม่ไหมเป็นห่วงแต่ว่า คือ3 เดือนกว่าที่อยู่ที่เนี่ย คือไม่ ได้คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มองย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าข้างหลังเนี่ย เขาให้เราเขาอยากเห็นเรามีความสุขเพราะฉะนั้นหนูเลยทำอยู่ที่นี่ให้เต็มที่เหมือนที่นี่เป็นบ้านของหนูอยากทำอะไรหนูก็จะทำให้เต็มที่ แต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้เข้ามาละมันใกล้จะกลับละเราก็เป็นห่วงที่นั่นแต่ว่าอีกบ้านตอนนี้คือมันผูกพันกับที่นี่อะค่ะที่นี่เหมือนเป็นอีกบ้านหนึ่งอะค่ะหนูรู้สึก ว่า หนูมีคุณลุงคุณป้าพี่ๆน้องๆเพิ่มขึ้นหนูมีครอบครัวใหญ่คือจะอยู่ที่เมืองไทยก็จะอยู่กับแม่ๆลูกๆอยู่พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่นี่คือหนูรู้จักคนเยอะขึ้นหนูได้ทำอะไรที่หนูไม่เคยทำ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าครูอาสาคือคนที่เสียสละแต่หนูรู้สึกว่าคนที่นี่เสียสละให้พวกเรามากคือมากจริงๆอย่าง คือหนูรู้ว่าทุกคนครูทุกคนรู้สึกแบบนั้นนะคะ คือมันเกินคำว่าขอบคุณมันเกินคำว่าคุ้มค่าเกินยิ่งกว่าคำว่าโอกาส มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็เรารู้สึกว่าเราโชคดีมากยิ่งกว่า ถูกรางวัลหรืออะไรก็ตาม ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ มีอะไรให้ครู ที่จะช่วยเหลือทุกๆคุณอาคุณป้าทุกๆท่าน ก็บอกนะคะหนูขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สมกับเป็นครูจริงๆเลยนะคะเนี่ยและยิ่งพูดจากใจด้วยเนี่ยยิ่งทำให้พวกเรารู้สึกนะคะตามไปด้วยเล็กก็ไม่ได้เคยเจอคุณครูทั้งสามนะแต่วันนี้รู้สึกซาบซึ้ง มากๆนะคะ เราก็เซนซิทีฟ ยังมีครูประจำปีอีก3ท่านใช่ไหมคะและอยากให้ทั้ง3ท่านยังอยู่ก่อนนะคะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ใหม่แล้วนะคะ น้องกิฟต์นะคะน้องกิฟต์เนี่ยมาพร้อมกันกับครู น้องกิฟต์มาพร้อมกันกับครูซัมเมอร์ อีกความรู้สึกหนึ่งเราเหมือนเราทิ้งน้องไว้เรามาพร้อมกัน แต่น้องก็จะคงก็คือไม่เป็นห่วงน้องแล้วเพราะว่า เรารู้แล้วว่าที่นี่อบอุ่นจริงๆนะคะน้องกิฟต์เดี๋ยวให้แต่ละท่านได้ แนะนำตนเองดีกว่านะคะ
เปิดไฟมา
สวัสดีค่ะชื่อกิวค่ะนางสาวนารีกุหลาบศรี จบจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาประถมศึกษาค่ะเอกคณิตศาสตร์ภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวอารยายงย้อยนะคะชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะจบจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเหมือนกันค่ะสาขาวิชาดนตรีศึกษาค่ะมาเป็นครูสอนดนตรีไทยที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุธาสินีนวลพุ่มค่ะชื่อแอมนะคะจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะเอกนาฏศิลป์ไทยมาเป็นครูนาฏศิลป์ไทยค่ะ
ผมเลยเหรอ
พวกเราที่เหลือ
แล้วมีเด็กตอนที่เด็กแก่กว่า
ก็ให้น้องๆครูทั้งสามท่านรับของที่ระลึกนะคะ
ใครอีกคนนะพี่นก
จากผู้อาวุโสน้อยลงไปหน่อย
ด้วย
<laughs> พี่จึงนะคะค่ะ
คุณนุ่น
แล้วก็คุณโย่งนะคะเสียงหล่อนะคะนักร้อง
จำชื่อได้เลย
แล้วก็พี่นุนะคะคุณอนุวัฒน์นะคะ
แล้วก็เรียนลุงนุว่า
เรียนเชิญครูจาก
อ๋อ คุณครูจากเดนเวอร์ค่ะ มีให้ด้วยนะคะ อาจารย์วาสนาค่ะครูฟูนี่เป็นครู summer ของเดนเวอร์ น้องฟูเนี่ยนะคะทำงานเป็นครูคนเดียว ที่ต้องรับผิดชอบในการสอนเด็กที่เดนเวอร์คนเดียว สุดยอดยิ่งใหญ่มากเพราะว่าขนาดเราสี่คนเราก็ต้องร่วมมือกันอย่างขันแข็งแต่น้องเป็นคนเดียวแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นมาได้นะคะถือว่าน้องฟูนี่สุดยอดมากๆค่ะ กับน้องชินด้วยค่ะผู้ติดตามคุณครูนะคะน้องชินค่ะ
ต้องรู้จักทุกคนนะคะงานนี้ค่ะนะ จากคุณอาหลีนะคะมอบให้นะคะ แล้วก็คุณพี่ปรีชานะคะ คุณอาปรีชานะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปได้ อยากให้คุณครูจากเดนเวอร์พูดอะไรสักนิดได้ไหมคะเพราะว่ามาไกล
ค่ะ
ค่ะก็
ไม่ต้องร้องไห้นะ
ยังอยู่อีกนานไหมคะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณ เขาเรียกว่ากรรมการแล้วก็ผู้ปกครองที่ชิคาโกทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะที่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมาเป็นแขกเป็นอาคันตุกะนะคะเป็นมาเยี่ยมมาเยียนครูที่นี่แต่ว่าเรียกว่าได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยนะคะจากเรียกคนไทยของเราเนี่ยคือจริงๆเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะเราอยู่ที่ไหนนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะถึงว่าจะอยู่คือจริงๆแล้ว คือฟูเองก็คิดว่างี้เราน่าจะอาจจะว่าเรามีบุญเขาเรียกมีบุญมีวาสนานะคะตัวเองชื่อวาสนาด้วย <laughs> นะคะแม้ว่าเราเคยทำบุญร่วมกันนะคะถึงได้มาเจอกันอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไกลขนาดนี้นะคะอยู่กันต่างแดนขนาดนี้ยังได้มาเจอกันอีกนะคะก็ ขอกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆเลยนะคะที่เรียกว่าได้รับการต้อนรับที่ดีเยี่ยมจากที่นี่นะคะ <laughs> ก็ มีอะไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ ก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะค่ะ
จริงๆแล้วนะคะถ้างานนี้เราไม่ได้ยินเสียงคุณอาไพโรจน์ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นะคะ
ที่ซ่อน
กับ2 คืน 3 วันที่ท่าน เดินตลอดพาครูไปเที่ยวที่ลาสเวกัส ไม่ลำ